วัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Kimmi Channel นะคะ วันนี้นะคะคิมอยู่ที่วัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ ข้างหลังนี้ก็คือ เป็นเจดีย์นะคะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ วัดพระธาตุดอยกองมู ตอนนี้คิมอยู่ข้างบนก็คือเพื่อที่จะมาดูหมอกนะคะ แต่ว่าหมอกวันนี้จางมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ หมอกมันไม่ค่อยหนาแต่ก็มีอยู่นะเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะให้ดูทางมันไม่ขึ้น
นี่นะคะทุกคน
ทางนู้นก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าจะขึ้นบางๆนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงนะคะ ตอนทีมขึ้นมาประมาณ6 โมงนะคะ แต่ว่าหมอกมันไม่ขึ้นเลยนะคะ มันจะขึ้นแบบใสๆนิดนึงนะคะ
นี่
น้องค่ะพี่รบกวน
นี่นะคะทุกคน
เห็นเหรอ เห็นไหม มันไปอยู่ตรงนั้นมั้งอะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาบ่อยๆนะคะ ก็ต้องมาตีระฆังนี่เลยนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็มาตีระฆังนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ว่าถ้าเราตีระฆังแล้ว เราก็จะได้กลับมาเยี่ยมเยียนที่นี่อีกนะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มสายแล้วนะคะทุกคน แล้วหมอกมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน ก็หมอกก็จะขึ้นประมาณ 7:30 ถึง 8 โมงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 นะคะ ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะหมอก ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นหลักกิโลนะคะ ใครมาก็ไม่เคยพลาดถ่ายรูปไปเลยนะคะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็น นี่วัดพระธาตุดอยกลองมูนะคะ ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ไปเลยนะคะทุกคน แล้วส่วนตรงนี้นะคะก็ นี่เลย 1,864 ครั้งนะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ไปเป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะทุกคน แล้วส่วนมุมนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ ร้านกาแฟตอนเช้าๆนะคะ นี่ ตรงนี้มีกาตั้งน้ำด้วยนะคะ มีกาแฟบริการร้อนๆด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะทุกคน นี่เลยร้านกาแฟเล็กๆนะคะ แต่ว่าวิวหลักล้านมากๆ ทุกคนดูดิ สวยมากอะดู คือหมอกเริ่มขึ้นแล้วก็เริ่มแบบสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวฮิมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูนะคะมันจะมีข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะคะสำหรับ
มุมนี้ก็สวยอะมึง
วิวนะคะทุกคน นี่หมอกเริ่มหนาแล้วนะคะ ก็จะมีผู้คนมานั่งดื่มกาแฟแล้วก็พร้อมชมหมอก สวยๆตรงนี้เลยนะคะ นี่
ทุกคนมุมนี้สวยมาก อันนี้คือเราขึ้นมาข้างบนอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ มันจะมี ตรงกาแฟแล้วก็ขึ้นมานะคะ นี่ทุกคนตรงนี้สวย ตรงนี้หมอกขึ้นหนามากเลยนะคะ
นี่ทุกคนมีที่ผิงไฟให้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างดอกบัวนะคะ มีดอกบัวด้วย แต่น้องยังไม่บานนะคะทุกคน แล้ววิวตรงนี้คือ ดีมากนะคะ มีน้ำค้างบางๆด้วย ส่วนวันนี้นะคะคิมจะมา ยืนดูพระอาทิตย์ขึ้นไปพร้อมกับทุกๆคนนะคะตื่นเต้นมากเลยตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นแบบเอ้ยฉันจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกนะคะ
ควันไม่ออกปากเลยเนี่ย อันนี้ต้นเยอะ เออข้างนี้สวยเว้ย นี่นะคะทุกคน สวยมากเลย โอ้โห คือใครมาแม่ฮ่องสอนห้ามพลาดเลยนะคะตรงนี้ สวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งสายยิ่งสวยนะคะเมื่อกี้หมอกยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะคะ ตอนนี้หมอกขึ้นเต็มแล้วนะคะทุกคนเริ่มจะเต็มแล้วนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะคะวันนี้ก็ขึ้นนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะคิมก็เดินมาฝั่งที่เราจะมองเห็นพระอาทิตย์ได้ชัดขึ้นนะคะก็นี่เลยมีน้องหมาด้วย2ตัวน่าจะวิ่งออกกำลังกายมามั้ง เลยนะคะทุกคน มุมที่เราจะเห็นพระอาทิตย์ได้ชัดขึ้นนะคะ
มันต้องมอง
ก็จะเป็นมุมที่อยู่หน้าวัดเลยนะคะ อยู่หน้าเจดีย์นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ นี่สวยมาก
นี่นะคะทุกคนมุมนี้หมอกหนามากเลยนะคะ ทุกคนดูดิ หมอกมันขึ้นเหมือนทะเลหมอกเลยทุกคน หมอกสวยมากนะคะ ตอนนี้ อุ้ยพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน
นี่ทำไมมันมีสีเขียวๆชอบกระทบกล้อง
หมอกนะคะ ควันตอนเช้าควันไม่ออกปากแต่ว่าควันออกปาก สีซ้ายนะทุกคน เนี่ย กล้องมันไม่เห็นอะ เริ่มอุ่นแล้วนะคะทุกคน เราต้องมาอุ่นแดดตรงนี้ มันไม่ค่อยสวยถ้าถ่ายแบบซ้อนแสงกัน
นี่ก็จะเป็นหมอกขึ้น แล้วก็มีพระอาทิตย์แสงจากดวงอาทิตย์ส่องกับหมอกนะคะ ก็สวยอีกแบบนึงนะคะทุกคน เนี่ยก็ส่องแบบว่าส่องกับหมอกมันก็จะแบบออกสีแบบส้มๆอะไรอย่างงี้นะคะ สวยอยู่นะทุกคน
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
หลังจากที่เราไปชมหมอกกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นบริเวณ รอบเจดีย์นะคะทุกคน
มีคนด้วยทุกคน
เดี๋ยวพิมจะพาทุกคนไปดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระฆังนะคะทุกคน เดี๋ยวคิมจะพาทุกคนไปดู
มึงควันเริ่มมาออกจากออกเนี้ย
ตรงที่เขาขาย เนี่ยตรงทางขวามือคิมนะคะ ก็จะเป็นธูปเป็นดอกไม้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อไปทำบุญ วันเกิดตามวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
มึงดูตรงนั้นอ่ะ ตอนอันนั้นอะอะไรนะ
เชิญได้เลยนะคะทุกคน
พระอาทิตย์ออกแล้ว
และเดี๋ยวคิมจะพาทุกคนไปดู อีกหนึ่งมุมนะคะ ก็จะเป็นมุมที่
มันอันนี้เหรอ
เราแบบ
ไม่รู้
ที่เขาขายของอ่ะทุกคน
ใช่ปะ มึงแต่นี่สวย
ตอนนี้คิมกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือจะเป็นคนขายของนะคะทุกคน ขายเสื้อผ้ากะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกของฝากอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่มาก็ต้องแวะมาอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าที่นี่ได้นะคะทุกคน ขายของเยอะมาก
แล้วพิมก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้นะคะ ก็คือภาพที่พิมขึ้นมาตอนเช้ามืดนะคะ ทุกคนคือมันไม่มีหมอกเลยนะคะ นี่ก็เริ่มสายนิดนึงนะคะ ก็เลยมีหมอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพิมจะลาทุกคนไปด้วยภาพนี้นะคะ บ๊ายบาย